สวัสดีครับนี่มาพบกับน้าจิมแฮมแล้วนะครับเน้อนะครับ เมนู ปลาแฮมแล้วครับ วันนี้นะครับ วันนี้เมนู ปลาเยียนนะครับ ปลาเยียนปลาไหลนะครับ อันนี้ไม่ใช่ตายแต่นะครับ ตะกี้ยังเป็นๆนะครับน้าจิมมานอกน้ำแข็งนะครับ เป็นคือปลามันสลบกันนะครับ นี่นะครับนอกน้ำแข็งไว้เลยนะครับ นี่นอกมาประมาณสัก สักสิบนาทีได้นะครับเนาะ เนี่ยครับจริงๆดินดินดึกดักดึกดักอยู่นะฮะ นะครับ นี่ประมาณโลหนึ่งครับ ตัวตัวก็ใหญ่ใหญ่อยู่นะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูพริกแกงนะเขาจะเดี๋ยวนอกไว้นี่สักแหมสักกำกันนะครับเนาะ ครับ ส่วนพริกแกงเขานะครับเนาะก็มีอย่างนักนะครับ มีพริก แห้งหอมแดงหอมแดงหอมขาว พริกเม็ดใหญ่นะครับ ก็มีไอ ชุดเครื่องเทศนะครับ เม็ดผักชีนะครับ นี่จะข่านนะครับจะข่านนี่ผมจะเอาต่ำนะครับ เดี๋ยวเอาใส่ไว้ทีหลังนะครับ ข่าครับจะไคร้ใบมะกรูด ชีไปเลย ผักชีต้นหอมนะครับเดี๋ยวจะหลากนี่ไปโขลกด้วยนะครับ กะปิเหียนะครับเนาะ ครับมีอย่างนะครับ แกงนะครับพริกแกงอ่อม ครับจะเอาส่วนผสมนี่ไปโขลกกันก่อนเลยนะครับเนอะนี่ไปโขลกกันละเอียดนะครับ ครับหลังจากตีนะจิมได้โขลกเครื่องแกงไปหมดเรียบร้อยนะครับ ก็ใส่ที่กี้ลืมบอกไปก็ใส่กะปิกับเกลือนะครับ แล้วก็ข่าจะไคร้นะครับเนาะโขลกรวมกันนะครับ ตามที่นายจิมได้เอ่ยไว้แต่ข้างต้นนะครับเนาะ ครับต่อมาเรามาคว้าป่าเลยครับ นี่นะครับ ตามที่นายจิมบอกไว้เมื่อกี้นะครับปลา ไหลที่ซื้อมาสดๆนะครับเนาะปลาเย็นที่ซื้อมาสดๆนายจิมจะเอานอกน้ำแข็งไว้เลยนะครับ ล่างล่างแล้วก็นอกน้ำแข็งไว้เลยนะครับ นี่นะครับ ปลาจะได้สลบครับสลบแล้วก็นายจิมก็จะมา การคว้านะครับเนาะ ครับเดี๋ยวมาดูนะครับ ครับค่าทำตามสูตรน้าจิมนี่ก็จะ ง่ายๆเลยนะครับเนาะการคว้าปลาปลาเยียนปลาไหลเนี่ยนะครับ นี่นะครับ ก็ใจมีดตีคมนะครับก็แม่จิ้มก็ใจเป็นมีดคัตเตอร์นะครับเนาะ นะครับ ก็นำมานี่ครับ จับผ่าตรงนี้เลยนะครับ ตรงคอนี่นะครับเนอะ ครับ เปิดน้ำเบาๆนะครับ ครับแล้วก็แล่งตามท้องนี่นะครับ ครับ ใจมีคัตเตอร์นี่มันจะคมดีนะครับเนาะ เนี่ยครับ ครับกรีดง่ายเลยครับปื๊ดปื๊ดเลยครับ ใครที่บ่เคยเนี่ยก็สามารถ ใจสูตรนี้ได้นะครับ บ่เคยคว้าปลาเย็นนะครับเนาะปลาไหลนะครับ ง่ายๆนะครับนี่ครับ เอาจนสุดเลยนะครับ อืมครับนี่ ระวังหน่อยนะครับเนอ ก็ ระวังในการใช้มีดนะครับแต่ว่าก็เป็นอย่างครับเพราะว่าปลาปลาเขาสลบไปแล้วนะครับ ก็นำไส้ปลาออกเลยครับ เพราะว่าเขานอกกับน้ำแข็งนะครับด้วยความเย็นนะครับ ก็ในจิ้มก็ ไปเห็นโอ้นี่ไข่นะครับเนาะ เห็นตามนี้ ไอ้ YouTube นะครับไอ้ ที่คว้าญี่ปุ่นนะครับเนาะที่เปิ่นทำกันนะครับ เพราะว่า เอ๊เขาเนี่ยปลากันก็ทำไมเอาไปฟีดไว้นะครับ ตะกี้น่าน่าจะแม่นใครนะครับเนาะอ่าโทษ น่าจิ้มก็ นี่นะครับทำ นี่ครับดึงไส้ออกเลยนะครับเนาะ ปึ๊บครับนี่ อ๋อตรงนี้มันขาดนะครับ อ่าครับ ถ้ามีดที่คมก็จะ สามารถทำได้ง่ายนะครับเนาะ นี่ครับพอดีตัวนะครับเนอะ ครับเรียบร้อยครับนี่ครับนี่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวกันนะครับปรับกล้องขึ้นหน่อยนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับนี่ ตัวใหญ่ๆเลยนะครับนี่นะ มาถึงกับใหญ่แต่ว่านะครับ โอ้นี่แล้วครับนี่นี่นี่มันนานนะครับเนาะ <laughs> เอาออกหมดๆนะครับเนื้อล่างสะอาดนะครับ ปลาเขาเวลาเขาไปแกงออมมันจะบาขาวนะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวนายจิมจะทำดูเพิ่มตัวนะครับเนาะ เตี้ยก็จะซื้อ ซื้อแบบเปิ่นคว้ามาแล้วมันบะสดนะครับเนาะ นายจิมก็ เนี่ยบ่ค่อยจ้างตัวเองอะ ก็ลอง เห็นเป็นทำลองลองมาทำดูนะครับเนาะ นะครับ ข้าใจน้ำช่วยในการเปิดน้ำไว้อีกก็ ช่วยให้เมือกให้ขะไอตัว เมือกมันหายไปได้จะนักนะครับ นี่ครับนี่ นะครับ อ่าครับนี่นะครับเดี๋ยวนะจิมจะทำให้เห็นตัวต่อไปแล้วนะครับ จิมก็จะเอามา นอกในน้ำแข็งนี่ครับนะครับ ปลาเขาจะได้สดๆนะครับเนาะ ครับเดี๋ยวนะจิมขออนุญาต ทำตัวตีเรือให้นะครับเนอะ ครับนี่นะครับหลังจากตีนะจิมได้คว้าปลาเรียบร้อยแล้วนะครับเนอะนี่นะครับ ปลาไหลประมาณโลนะครับเนาะนี่เนี่ยโลหนึ่งครับ เน้นๆนะครับแกงอ่อมปลาเยี่ยนนะครับ ก็เดี๋ยวนะครับก็จะมี หอมขาวข่าตะไคร้นะครับ พริกแกงที่โคกไว้กี้นะครับแล้วก็หม้อ ใส่น้ำมันเปิดไฟรอไปเลยครับนะครับเนอนะครับ ครับขอสมาภัยด้วยนะครับที่ได้อู้ไว้ตะกี้นะครับเนาะ มันข้ามขั้นตอนไปเหียละลืมกดถ่ายวะครับ เป็นอย่างนะครับเนาะตะกี้นะจิมก็คว้าพริกแกงอย่างไปนะครับเนาะคว้าพริกแกง เติมน้ำมันคว้าพริกแกง คว้าพริกแกงหอมนะครับเนาะแล้วก็ใส่ปลานะครับ ไอ ตอนที่คว้าพริกแกงนะครับนะจิมได้ใส่ จะไคร้แล้วก็ข่าลงไปคว้าโดยพริกแกงกับน้ำมันนะครับ เพื่อจะให้ได้ความหอมนะครับเนาะ คว้าให้มันหอมได้ตีแล้วก็แล้วก็น้าจิมก็ได้ใส่ปลาปลาเย็นปลาไหลลงไปนะครับเนาะ มันพอดีว่าโทรศัพท์เออร์เลอร์นะครับเมื่อกี้นะครับมัน ข้างไปเหี่ยนะครับ ว่าพ่อผมกำมันบ่ได้ทายสักกำนะครับเป็นอย่างนะครับเนาะผมพี่น้อง เดี๋ยวได้ทำโอกาสหน้าได้จะทำให้ดูใหม่แหมรอบนะครับเนาะในคลิปนี้ก็ขอสมาภัยด้วยนะครับเนอะ ก็ใส่น้ำล้างโคกลงไปนะครับเนาะแล้วก็ ใส่ปลาไอ้ใส่ปลาลงไปก็ใส่น้ำล้างโคกลงไปครับ ปรุงรสด้วยน้าจิ้มตอนที่คว้าตะกี้นะน้าจิ้มก็ได้ปรุงซอสซีอิ๊วนะครับซอสแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับเนาะ ผงปรุงรสรสดีให้หน่อยนะครับเนาะเพื่อความนัวนะครับ ความอร่อยนะครับเนอะ ครับแล้วก็เติมน้ำลงไปนะครับเนาะพอท่วมป่านะครับ ถ้ามันน้ำน้อยลงไปเขาก็จะเพิ่มได้แหมนะครับเนาะหรือพอว่า น้อยลงไปก็นะครับ จิ้มขอเพิ่มน้ำแหมหน่อยนะครับเนอนี่ นี่น้ำกำลังเริ่มเดือดนะครับเนอคว้าไปตะกี้นี่มันได้นะครับขอขอสมาภัยเตเนอร์พ่อแม่พี่น้อง ป้ามันเออเหลือมาคได้เครื่องใหม่กับหูนะครับเนาะ นะครับรอให้มันเดือดกันนะครับเนอ อ้าวนี่นะครับหลังจากที่นายจิมได้ ต้มมาได้สักพักแล้วนะครับออมมาได้สักพักแล้วนะครับเนาะเป็นอันว่า สุดยอดแล้วครับ นี่นะครับ ตะกี้นายจิมก็ลืมลืมไปไอ้ไซคานะครับดี จะไอ้ไอ้ก็จะข้านจะข้านนะครับจะข้านเนาะจะข้านมันห้องว่าจะข้านนะครับ ใส่จะข้านลงไปด้วยนะครับเนอะ นะครับภาคกลางห้องว่ายังมูหูนะครับเนาะภาษาภาคกลางนะครับแต่ว่าภาษาเหนือห้องว่าจะข้านนะครับเนาะ <laughs> ครับ ปลาเย็นนี่เป็นเป็นประเภทปลานะครับเนาะมันเป็นตีซุกง่ายนะครับก็ ไม่ต้องต้มเหมือนแต่ว่านะครับพอมันซุกแล้วก็พอแล้วนะครับเพราะว่า นะครับเดี๋ยวมันจะเปื่อยจะเละนะครับเนาะ ครับน้าจิมก็จะปิดแก๊สแล้วนะครับเนอโอ้ยอร่อยมากครับ สูตรน้าจิมนี่รับรองได้เลยนะครับ พอผิดหวังนะครับลองไปทำดูนะครับเนอ มีเคล็ดลับในการคั่วปลาด้วยนะครับเนาะครับปิดแก๊สเลยครับ จิมก็จะโรยนะครับ ใบบักกูดผักชีใบเลื่อยผักชีต้นหอมนะครับเนาะ นี่ครับผม สุดยอดครับเมนูนี้นะครับ ฝากติดตามครัวน้าจิมด้วยนะครับเนอ แกงอ่อมปลาเย็นนะครับเนาะปลาไหลนะครับเนาะ เมนูนี้นะครับ สไตล์ครัวน้าจิมนะครับ ที่น้าจิมใส่พริก เม็ดใหญ่เพราะว่าเนี่ยฮะ เออน้ำมีสีสันนะครับ สีแดงโอ้โห น่ารับประทานเชียวครับใส่ผักลงไปหอมเลยครับ นะครับ ใส่ผักชีต้นหอมใบมะกรูด หอมขึ้นมาเลยครับ ครับฝากติดตามครัวน้าจิมด้วยนะครับขอบคุณครับ